สวัสดีครับผมก้องมีชัย สิทธิ์มอลบนครับ
วันนี้เจอกับศิวิราชนะศิวราชนะวันนี้108นะเมื่อเช้าเกินไปเท่าไหร่
ครับ 1 ปอนด์ครับ
ปอนด์สองตอนนี้ผ่านฉลุยนะซ้อมอยู่ไหนซ้อมอยู่จังหวัด
ครับ 101ครับ
ร้อยเอ็ดไอ้นี่ค่ายนี้นะ
ครับ
กี่วันซ้อมมา
3 อาทิตย์ครับ
เราสไตล์ยังไงมวย
เตะขาครับ
เตะขา <laughs> ต่อยหน้าต่อยท้องวันนี้เสียเปรียบรูปร่างหน่อยนะเคยชกกับเขาไหม
ครับ ไม่เคยครับ
เห็นคลิปเขาไหมเขายังมีเขามีอะไร
เตะขาเหมือนกันครับ
เอาคล้ายๆกันเราสูงเท่าไหร่ครับ
ใช่ครับ 162 ครับ
น้ำหนักปล่อยๆเท่าไหร่
52
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
15 ปีครับ
ล่าสุดเป็นไงผลงาน
ชกกันนอกมา
เป็นไงชนะไหม
ชนะรวด
ไม่ต้องชั่งอะไรแล้วก็ในกรุงเทพนี่ไม่ได้ชกนานยัง
ครับ ก็
หลายเดือนไหม
2 เดือนครับ
2 เดือนแต่ว่าชกบ้านนอกมากี่ไฟต์อะ
3 ไฟต์ครับ
3 ไฟต์ก็คือร่างกายเข้าที่เข้าทาง
ใช่ครับ
วันนี้เจอยาวจะทำไงเจอยาวๆนี้ต้องทำไงโหลด
เดินเลยครับ
เดินชนอย่างเดียว
ใช่ครับ
ร่างกายโอเคไหม
โอเคครับ
108นี่มันตึงหรือพอดี
พอดีครับ
พอดีอ่ะเป็นคนจากจังหวัด
101ครับ
ฝากคนร้อยเอ็ดเชียร์หน่อยวันนี้คู่แรกเปิดหัวได้
ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมก้องมีชัยสิทธิ์มารบุญครับขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณมากน้องชายไปกินเอา
ครับ
แนะนำตัวหน่อยน้องชาย
ศิวราชวรฤทธิดาครับ
ศิวราชวันนี้ร้อยเท่าไหร่
108ครับ
เมื่อกี้เหยียบเป็นไง
107.4ครับ
ปกติเราไม่น่าจะเคยชก108นะครั้งแรกไม่ได้รู้ว่าชกอยู่ประจำ
108ประจำครับ
อ๋อก็คือพอดีน้ำหนักนี้นะ
ครับ
ไม่ตึงไม่ใหญ่ไม่เล็กพอดี
ครับ
ล่าสุดก็ชก108ไหม
ล่าสุด109ครับ
โอ้ขึ้นไปหน่อย108น่าจะเข้าที่นะเราซ้อมอยู่ไหนอะ
สอบไปจากยิมเมืองเลยครับ
ที่ในกรุงเทพนี่เหรอ
เมืองเลยครับ
มึงเลยโอ้โหมาไกลนะซ้อมมากี่วันนะ
3 อาทิตย์ครับ
เราเป็นมวยเข่าหรือมวยฝีมือ
เข่าครับ
เข่ากับไอ้ก้องมีชัยเราก็ไม่เคยชกเขานะ
ครับ
เขาเตี้ยกว่าเรานะ
ครับ
เขาประเภทไงเตะขา
เข่าคือกัน
เข่าด้วยเหรอตัวเตี้ยมวยเข่าน่าจะประเภทเปิดเกมมั้ง
ครับ
เห็นเลยเห็นคลิปแล้วใช่ไหม
ครับ
อ่ะเราสูงเท่าไหร่
สูง168ครับ
น้ำหนักปล่อยๆปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ไม่เกิน53ครับ 10ปีนี้ก็19ครับ
ล่าสุดผลงานเป็นไง
แพ้น็อกเพชรน้ำหนึ่งเวทีเวทฟาร์มที่นี่ครับ
ที่ไหน ที่นี่อะไรครับก่อนได้2ไฟต์เป็นไง
สองไฟชนะน็อกรวดครับ
ชนะน็อกรวดแล้วก็มาพลาดนะ
ครับ
แต่วันนี้108เรื่องน้ำหนักไม่มีปัญหาคุมมาสักกี่โลได้
3ครับ
3 โลก็จิ๊บจิ๊บนะเราเป็นคนเมืองเลยเลยไหม
ครับ
อ่ะฝากแฟนคลับเชียร์หน่อยคู่แรก
ฝากชาวจังหวัดเลยช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
เต็มที่
ครับ
โอเคขอบคุณมากน้องชายโชคดีครับ